เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Heartopia นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำสถานที่นะครับในการให้อาหาร สัตว์นะครับผมซึ่งก็จะ เดี๋ยวจะพาไปทุก สัตว์ทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมีโค้ดให้ด้วยนะครับผมสำหรับเกม Heartopia เนาะก็ผมจะทิ้งไว้ให้ ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมไม่มั่นใจว่ายังใช้ได้ไหมคิดว่าน่ายังใช้ได้นะครับลองเอาไปใส่กันดูเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมสำหรับจุดแรกเนาะอ่ะเรามาถึงจุดแรกแล้วนะครับผมจุดนี้นะครับจะอยู่อ่าข้างหน้าบ้านเลขที่สองนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้เนาะหน้าบ้านเลขสองนะครับขึ้นมาตรง ตรงนี้นะครับผมจะเป็นกระต่ายนะครับผมตรงนี้เนาะ ก็กระต่ายนะครับผมเขาจะชอบกินอ่าหญ้าหรือไม่ก็จะเป็นอ่าพวกส้มเอ้ยไม่ใช่สิกระต่ายมันจะต้องกินอ่าหญ้าพวกพวกหญ้าพวกแครอทอะไรประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับกระต่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนะก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับผมน่าจะแถวๆนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับผมอ่านี่ครับเจอแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นที่ให้อาหารนะครับผมก็ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นตัว มิงหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะมันคล้ายๆกับแมวหรอมั้ง อ่านะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะอยู่ด้านบนบ้านเลขสี่นะเนี่ย จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ขึ้นมาตรงนี้นะครับที่มันมีแง่งๆออกมาเนาะ ตัวนี้ก็จะชอบกินพวกอ่าปลานะครับผมนี่แล้วก็ปลาให้นะครับ อาจจะชอบกินพวกปลาอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะพวกปลาพวกอ่า ไข่เนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับนี่นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะตัวนี้เนาะ อ่ะ เล่นด้วยได้ไหมอ่าอ่าไม่เล่นด้วย เสียใจอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับผม จริงๆมันก็อยู่ไม่ค่อยไกลกันมากนะครับผมไม่มั่นใจว่าอ่าการที่เราจะปลดอ่าให้อาหารสัตว์ได้เนี่ยต้อง อ่าเลเวลอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามันมี quest ขึ้นให้เราไปให้อาหารกระต่ายก็เท่ากับว่า เราก็น่าจะให้ได้หมดทุกตัวแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกนะครับผมซึ่ง จิ้งจอกก็จะกินคล้ายๆกันนะกับตัวเมื่อกี้นะครับกับคล้ายๆกับมิงนะพวก อ่าพวกเนื้อปลาอะไรเงี้ยครับผม อ่าตัวนี้เล่นนะครับ นี่เราเอาอาหารให้เขากินหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจิ้งจอกนะครับผมจะอยู่ประมาณนี้เนาะตรงหลังบ้านเลขสามเลขสองเนี่ยประมาณนี้นะครับจะมีรถบัสอยู่ตรงนี้เนาะแถวๆทะเลสาบทุ่งหญ้านะครับก็มาให้ได้นะครับนี่ตรงนี้เนาะ ก็จะเขาจะกินพวกปลาพวกเนื้อเนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผม อ่านี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลกับทุ่งดอกไม้นะครับผมนี่มันก็จะใกล้ๆกันเลยเนาะถ้าเรียงจากบ้านเลขสี่แล้วก็เนี่ยมานี่เลยยาวมานี่เลยครับมาข้างล่างเลยเนาะ จะอยู่แถวๆแม่น้ำเงียบงันนะครับมันจะอยู่เกือบถึงสะพานนะเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับเนี่ย หลังบ้านเนี่ยครับหลังบ้านเลขหนึ่งอะนะอ่ะอัลปาก้านะครับก็จะกินเป็นพวกอ่าพวก เบอร์รี่นะครับผมบลูเบอร์รี่อะไรประมาณนี้ครับพวกบลูเบอร์รี่หรือว่าพวกแบบว่าอ่า สับปะรดอะไรเงี้ยครับอ่ะก็ให้เขากินไปก่อนนะเดี๋ยวลองเล่นกับเขาดูนะเขาจะเล่นกับเราไหมนะครับ อ่าไม่เล่นนะครับ ไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้ครับผมอัลปาก้าจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมหลังบ้านเลขหนึ่งเนาะตรงสะพานนะครับผมแม่น้ำเงียบสงบเนาะ ก็จะกินเป็นพวกเบอร์รี่พวกอ่าสับปะรดอะไรประมาณนี้แหละครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเลยมาจากอัลปาก้าหน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นเขาอยู่นะครับจะอยู่แถวๆท่าเรือนะครับคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะตัวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าแบบว่าถ้ามาเก็บเห็ดหรือว่ามาทำ quest เดี๋ยวมันน่าจะผ่านกันอยู่แล้วนะครับโอเคนี่นะครับถึงแล้วนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับผมอ่าอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงเนาะจะอยู่ตรงแง่งๆเนี่ยนะครับที่มันอ่าโผล่มานิดนึงนะครับผมจะเป็นตัวนาคนะครับ อ่ะ ก็ตัวนาคนะครับจะกินพวกปลานะครับผมพวกแบบอ่าพวกอาหารเอ้ยเดี๋ยวนะอ่าเออ กินปลาหรือไม่ก็พวกอ่าพวกหอยพวกอาหารทะเลอะไรเงี้ยครับผมอ่าพวกปูไอ้ไม่ใช่ปูสิไอ้กุ้งนะครับผมพวกปลาพวกกุ้งพวกอาหารทะเลอะไรประมาณนี้เนาะตัวหน้านะครับจะอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงเนาะจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับอยู่ด้านล่างๆแบบนะทุกคน มันจะมีโขดหินตรงนี้นะครับก็เอามาเอาอาหารมาให้ได้นะครับก็จะเป็นพวกปลาหรือว่าอาหารทะเลเนาะพวกหอยอะไรเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ อ่าหลังๆนี่ตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเริ่มอยู่ไกลแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกันเนาะอ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมอ่าจุดนี้จะอยู่ใกล้ๆกับอ่าป่าสนโอ๊กเนาะตอนนี้เหมือนเขาจะเพิ่มรถบัสมาด้วยนะครับก็วาร์ปมาได้นะครับอ่าแล้วก็ จะมาให้อาหารเขากันนะครับตรงนี้จะเป็นกวางนะครับผมซึ่งกวางเนี่ยสามารถให้พวกอ่ากิ่งไม้ได้นะครับ ให้กิ่งไม้หรือว่าจะเป็นพวกผักอ่าไม่ก็สับปะรดได้นะครับผมเนาะหรือว่าเอาสับปะรดไป ไม่ใช่สับปะรดสิไอ้มะเขือเทศนะครับโอ้โทษทีครับทุกคนคือเราสามารถให้กิ่งไม้หรือว่าก็อ่ามะเขือเทศได้นะครับเอามะเขือเทศไปทำอาหารก่อนก็ได้นะผมไม่มั่นใจว่าถ้าเอาพวกของพวกนี้ไปทำอาหารก่อนค่าค่าความสนิทมันจะเพิ่มกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมไหมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกวางนะครับผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับนี่ก็ ตรงเข้าไปที่แท่นกระโดดเลยนะครับมันจะอยู่ตรงข้ามกันเลย จะอยู่แถวๆนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดอ่าอ่านี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับเป็นหมีแพนด้านะครับผมอ่ะก็ หมีแพนด้านะครับก็จะกินเป็นพวกอ่า ผลไม้นะครับ หรือไม่ก็เอาวัชพืชให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่าพวกต้นไผ่พวกอะไรน่าจะกินเยอะกว่านี้นะแบบ ไผ่ข้าวโพดอะไรเงี้ยครับผมก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าผมตอนนี้มีแค่นี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะก็เป็นแพนด้าเนาะนี่นอน สบายใจเฉิบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารีบไปดูตัวต่อไปดีกว่านะครับผมว่าเป็นตัวอะไรเนาะเราไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็อ่าน่าจะไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตรงรถบัสก่อนแล้วกันนะครับ อ่าทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดให้อาหารของคาปิบาร่านะครับผมตรงนี้ อ่าผมหาเขาไม่เจอไม่รู้เขาอยู่ไหนแล้วตอนนี้อ่ะ ก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งคาปิบาร่านะครับก็จะกินเป็นพวก อ่าผลไม้นะครับ หรือไม่ก็เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ใส่ได้แต่ว่าผลไม้มันจะได้เยอะเนาะ อ่ะก็ใส่ไปนะครับ ผมหาเขาไม่เจอไม่รู้เขาอยู่ไหนครับทุกคน อ่ะก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์เนาะก็เอาจริงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาแนะนำแค่อ่าจุดให้อาหารสัตว์ต่างๆนะครับผมเผื่อว่าใครเนี่ยอ่าเบื่อการทำฟาร์มหรือว่าแบบอ่าฟาร์มของทำฟาร์มทำบ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะไปเล่นกับพวกอ่าพวกสัตว์รอบๆเมืองนะครับ ก็ ลองอ่าไปตามที่ผมบอกได้นะครับผมซึ่งผมอาจจะไม่ได้บอกละเอียดมากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันกินอะไรแบบเจาะจงอะไรอย่างนี้เนาะก็ผมก็จะเอาประมาณเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่าหลังจากคลิปนี้ลงไปเขาจะเพิ่มตัวสัตว์อื่นๆเพิ่มมาอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนอ่าพวกโค้ดนะครับผมโค้ดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้อ่าใต้คลิปแล้วกันนะครับ ผมก็ลองเอาไปใส่กันได้เนาะก็ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย